สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการเพิ่มรูปบุคลากร หลังจากที่ท่านได้เข้าสู่เว็บไซต์ในระบบแอดมินแล้วนะครับ ให้ไปที่เมนูบทความนะครับ เลือกการจัดการบทความ ในส่วนของการจัดการบทความนะครับ ในที่นี้ผมได้สร้างแม่แบบของเค้าโครงร่าง บุคลากรภายหน่วยงานของท่านเอาไว้แล้วนะครับ ท่านสามารถแก้ไขได้จากนะครับ บุคลากรนะครับ คลิกเข้าไปที่บุคลากร รอสักครู่นะ ก็จะปรากฏ บุคลากรในกลุ่มงาน ครับในที่นี้นะครับ จะสังเกตว่ามีแม่แบบอยู่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการสร้างเอาไว้นะครับ ในตัวอย่างนะครับ ผมจะเพิ่มนะหัวหน้ากลุ่มนะครับ ส่วนข้อความที่เหลือท่านจะเพิ่มตรงไหนส่วนไหน ก็ได้นะครับ จะเพิ่มเติมอะไร อาจจะมีชื่อตำแหน่ง เบอร์โทรศัพท์อีเมลที่สามารถติดต่อได้นะครับ ในการเปลี่ยนรูปภาพนะครับ หรือการเพิ่มรูปภาพนะครับ ให้ทำการลบ รูปภาพเดิมนะครับ โดยการคลิกที่รูปเดิมนะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete ที่แป้นพิมพ์นะครับ ทำการลบออกก่อน จากนั้นนะครับให้ไปคลิกที่ปุ่ม Browse นะครับ คลิกที่ปุ่ม Insert Edit Image นะครับ ทำการ คลิกที่ปุ่ม Upload นะครับ คลิกที่ปุ่ม Upload แล้วก็ Browse นะครับ Browse รูปภาพนะครับ รูปบุคลากรที่ท่านได้ตัดต่อเอาไว้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ไฟล์รูปภาพนะครับ ขอแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ คลิกที่ไฟล์รูปภาพแล้วก็ Open ครับ จากนั้นด้านล่างนะครับ คลิกที่ปุ่ม Upload อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ รอโปรแกรม refresh รูปภาพนิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับ จากนั้นก็ insert URL ขึ้นไปนะครับ insert URL นะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ insert URL ขึ้นไปด้านบน นะครับ จะปรากฏว่ามีหน้าต่าง preview ด้านบนจะแสดงรูปตัวอย่างนะครับ จากนั้นด้านล่างนะครับ คลิกที่ปุ่ม insert นะครับ โอ้ ภาพสวยทีเดียวนะครับ ก็นะครับ ในขณะที่ว่ารูปภาพมันใหญ่ไปนะครับ ให้ทำการย่อนะครับ โดยการคลิกที่รูปภาพ ครับค่อยๆย่อขนาดนะครับ ท่านต้องการขนาดไหนก็ แล้วแต่นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ย่อตรงนี้ก็คลิกที่รูปภาพนะครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่ Insert Edit Image เช่นเดิมนะครับ ที่เดิม กำหนดแค่ความกว้างนะครับ สมมติผมเอาแค่สักประมาณ 150 นะครับ ส่วนความสูงระบบจะ default ให้นะครับ และก็คลิก Insert นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ทำการเปลี่ยนแบบนี้จนครบนะฮะ จนสมาชิกหรือจน นะครับบุคลากรในกลุ่มงานครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากนะครับ หน่วยงานใดที่มีจำนวนบุคลากรมากนะครับ ท่านก็สามารถเพิ่มแถวนะครับได้โดยการคลิก ที่แถวรองสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างตามผมนะครับ ตรงคำว่านายนะครับรองสุดท้าย แล้วเอาเมาส์มาชี้นะครับ ในส่วนของตารางจะเห็นว่า insert row after นะครับ คลิกเลยครับ จะปรากฏว่ามีตารางขึ้นมาเพิ่มนะครับผมเพิ่มมาอีกนะครับ ก็เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ตามแต่จะสะดวกนะครับ หลังจากเพิ่มรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกที่บันทึก ถ้าเกิดยังไม่บันทึกก็คลิกอีกครั้งนะครับ โปรแกรมจะทำการบันทึกให้นะครับ จากนั้นลองแสดงตัวอย่างดูนะครับ ว่าบุคลากรที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ มีอยู่ในระบบหรือไม่นะครับ ไปที่เมนูบุคลากรนะครับ คลิกดูนะครับปรากฏว่ามาแล้วนะครับ บุคลากรรูปภาพที่เราเพิ่มก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ